สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านครับ คุณผู้ชมครับนี่คือแบงค์ยี่สิบรอเก้าครับ คุณผู้ชมครับนี่คือแบงค์ยี่สิบรอเก้ารุ่นรอแปดนะ นี่คือแบงค์ยี่สิบรอเก้ารุ่นรอแปดอ่ะผมให้ดูนะ ผมให้ดูไหมเห็นไหมฮะนี่คือรอเก้านี่คือแบงค์ยี่สิบรอเก้ารุ่นรอแปด ใบนี้นะครับผมอุจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่นผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีครับใบละ หนึ่งแสนบาทครับ คุณผู้ชมครับก่อนจะดูคลิปนี้ใครมีใบนี้บ้างบอกให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยอ่ะ ใครมีใบนี้บ้างพิมพ์ตอนนี้เลยนะพิมพ์ตอนนี้บอกผมใต้คลิปหน่อยครับว่าคุณผู้ชมนั้นมีใบนี้ไหมครับใครมีใบนี้พิมพ์คำว่ามีให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยนะใครมีใบนี้พิมพ์คำว่ามีให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยนะครับนี่คือแบงค์ยี่สิบรอเก้ารุ่นรอแปดหรือแบงค์ยี่สิบรอเก้ารุ่นรอแปดรอเก้าเดินด้วยกันนะครับ ใบนี้ผมรับซื้อใบละ หนึ่งแสนบาทนะ ใครมีใบนี้ผมจ่ายสดให้ทันทีใบละ หนึ่งแสนบาทครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ๆนะครับคุณผู้ชมครับผมอุจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่นครับผมรับซื้อเหรียญเก่าผมรับซื้อแบงค์เก่าผมรับซื้อเหรียญหายากผมรับซื้อแบงค์หายากผมรับซื้อเหรียญรุ่นพิเศษผมรับซื้อแบงค์รุ่นพิเศษครับ มามาดูกันเลยนะว่าใบนี้มีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะ ก่อนจะดูใบนี้ใครมีใบนี้บ้างพิมพ์คำว่ามีให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยครับอ่ะมาดูกันเลยเนาะ จุดนี้นะครับจุดนี้สำคัญมากครับจุดนี้จะเป็นรูปพระพุทธรูปนะครับแล้วก็มีร่มทางซ้ายร่มทางขวานะครับ ตัวเลขยี่สิบบาทสังเกตนะตัวเลขยี่สิบบาทตรงนี้เป็นเลขอาราบิกนะครับ มีขีดแนวนอนข้างในหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เลขศูนย์ก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสรุปมีขีดแนวนอนข้างในทั้งหมดสี่ขีดนะครับ ตรงนี้ล่ะรูปรอแปดเดินหน้ารูปรอเก้าเดินหลังครับ ตรงนี้เป็นรูปรอแปดครับ รูปดอกไม้ล่ะหนึ่ง สอง สาม สี่แต่ว่ารูปที่สี่เนี่ยเห็นแค่นี้เดียวนะ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นตัวไทยครับ ตรงนี้เป็นรูปพญาครุฑครับ ตรงนี้เป็นรูปพญาครุฑสีเขียวปีกซ้ายปีกขวากับหางนั้นเป็นสีส้มครับอ่ะผมให้คุณผู้ชมดูนะ ผมให้คุณผู้ชมดูฮะ นี่คือด้านแรกของแบงค์ยี่สิบใบนี้ครับ แล้วด้านที่สองล่ะอ่ะไปดูด้านที่สองพร้อมๆกันเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมนั้นดูทั้งสองด้านครับ ก่อนจะดูด้านที่สองผมไม่ได้รับซื้อแค่ใบเดียวนะผมรับซื้อถึงสองใบนะ ใบนี้ใบแรกรับซื้อใบละ หนึ่งแสน บาทนะ ใบที่สองคือใบข้างล่างนะ ใบที่สองคือใบข้างล่างใบที่สองผมรับซื้อใบละ แปดหมื่นห้าพัน บาทดูใบที่สองก่อนเนาะอ่ะ จุดแรกที่คุณผู้ชมจะเอามาขายกับผมครับคือจะต้องมีนายหลวงรอเก้าตรงนี้ครับอ่ะผมไม่พลิกให้ดูเลยนะนี่คือนายหลวงรอเก้าแล้วด้านนี้ล่ะอ่ะพลิกขึ้นมานะ ด้านนี้จะมีภาษาไทยเขียนคำว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ครับ คุณผู้ชมครับถ้าใครมีแบงค์ยี่สิบรอเก้าและพลิกด้านที่สองมีภาษาไทยเขียนคำว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ขายได้แน่นอนครับเพียงแต่ว่าในแต่ละใบนั้นผมรับซื้อในราคาที่แตกต่างกันออกไปครับ สำหรับใบนี้ผมรับซื้อใบละ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างอ่ะมาดูกันเลยเนาะ พญาครุฑก่อนพญาครุฑเป็นสีเขียวครับรูปในหลวงรอเก้าอุ้มเด็กทารกอยู่ครับ ตรงนี้เป็นรูปสมเด็จพระราชินีนาถนะฮะพระราชโอรสและก็พระราชธิดาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นตัวไทยครับ รูปในหลวงรอเก้าพระองค์ท่านสวมแว่นอยู่ครับ แถบสีเขียวล่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ รูปเมืองหลวงครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นรูปเมืองหนอเป็นรูปเมืองหลวงแต่เป็นเมืองหลวงของนอกนะครับ ตราประจำตัวพระองค์ท่านครับ รอเก้าครับพระองค์ท่านสวมแว่นอยู่นะครับแล้วก็มีการพายเรือนะครับทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นตัวไทยครับ มีรูปกระต่ายครับ ภาษาไทยเขียนว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะนี่คือด้านแรกแล้วด้านที่สองล่ะอ่ะไปดูพร้อมๆกันเลยเนาะ ด้านที่สองครับตัวเลขยี่สิบบาทส่วนข้างบนเป็นสีส้มข้างล่างเป็นสีเขียวครับ ตัวหนังสือเขียนคำว่ายี่สิบบาทนะขีดคู่ละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับ รูปดอกไม้นะรูปดอกไม้ที่คล้ายกับดอกจันหนึ่ง สองครับ รูปรอเก้าครับ ตรงนี้ล่ะคุณผู้ชมตรงนี้สำคัญมากนะตรงนี้มีเลขสามกับตัว K นะ จะขาดไม่ได้นะเลขสามกับตัว K จะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวผมจึงจะรับซื้อนะครับ จะขาดตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมบางท่านบอกโหพี่ผมตั้งใจดูมากเลยนะ มาถึงตรงนี้แล้วผมมีแค่ตัว K อ่ะผมไม่มีเลขสามครับพี่ ของผมเป็นเลขศูนย์ตัว K เลขหนึ่งตัว K เลขสองตัว K เลขสี่ตัว K เลขห้าตัว K เลขหกตัว K เลขเจ็ดตัว K เลขแปดตัว K เลขเก้าตัว K พี่รับซื้อไหมผมก็รับซื้อครับ แต่ไม่ได้รับซื้อในราคานี้ราคานี้ แปดหมื่นห้าพัน บาทจะต้องมีเลขสามกับตัว K นะครับ ใครมีเลขสามกับตัว K เนี่ยขายราคานี้ให้กับผมได้เลยเนาะ ส่วนใครมีแค่ตัว K แต่ไม่มีเลขสามเป็นเลขตัวอื่นเนี่ยผมก็รับซื้อนะแต่ไม่ได้รับซื้อในราคานี้ส่วนรับซื้อราคาเท่าไหร่นั้นผมแจ้งรายละเอียดไว้ในคลิปอื่นแล้วนะครับให้คุณผู้ชมนั้นไปดูคลิปอื่นนะครับ รูปพญาครุฑสีเขียวครับรัฐบาลไทยครับ ตัวเลขยี่สิบบาทรูปดอกไม้หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ พื้นที่สีขาวตรงนี้ส่งแดดขึ้นมาจะเป็นรอเก้ากับตัวเลขยี่สิบบาทนะครับ ตรงนี้ล่ะอ่ะคุณผู้ชมตรงนี้ก็สำคัญครับ ตรงนี้มีเลขสามกับทอทหารครับ จะต้องมีเลขสามกับทอทหารจะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวนะครับผมรับซื้อไปแล้ว แปดหมื่นห้าพัน บาท คุณผู้ชมบางท่านบอกเฮ้ยพี่ผมตั้งใจดูมาดูมากเลยนะ มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยของผมมีแค่ทอทหารมันไม่มีเลขสามอ่ะ มันเป็นเลขศูนย์ทอทหารเลขหนึ่งทอทหารเลขสองทอทหารเลขสี่ทอทหารเลขห้าทอทหารเลขหกทอทหารเลขเจ็ดทอทหารเลขแปดทอทหารเลขเก้าทอทหารพี่รับซื้อไหมผมก็รับซื้อครับแต่ไม่ได้รับซื้อในราคานี้รับซื้อราคามีทั้งสูงและก็ต่ำนะครับ ราคานี้ แปดหมื่นห้าพัน บาทจะต้องมีเลขสามกับทอทหารครับ ส่วนใครมีแค่ทอทหารแต่เป็นเลขตัวอื่นเนี่ยแนะนำให้ไปดูคลิปอื่นครับเพราะว่าคลิปอื่นนั้นผมแจ้งราคาเลขตัวอื่นกับทอทหารไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะคุณผู้ชมครับใครมีแบงค์ยี่สิบรอเก้าใบนี้ตรงตามที่จุดบ้างบอกให้ผมทราบไปคิดหน่อยครับว่าคุณผู้ชมนั้นมีแบงค์ยี่สิบใบนี้ทั้งหมดกี่ใบครับ คุณผู้ชมครับต้นคลิปด้านนี้ผมอธิบายหมดแล้วเนาะไปดูด้านที่สองพร้อมๆกันครับ ก่อนจะดูด้านที่สองย้ำราคานะครับใบนี้ผมรับซื้อใบละ หนึ่งแสน บาทนะครับอ่ะไปดูด้านที่สองกันเลยเนาะ ด้านที่สองครับตัวเลขยี่สิบบาทเป็นอาราบิกนะครับ รูปในหลวงรเก้าครับ คุณผู้ชมจุดนี้สำคัญมากฮะเลขสามกับตัว E ครับ จะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวนะใบนี้ผมรับซื้อไปละ หนึ่งแสน บาทจะต้องมีเลขสามกับตัว E จะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวนะครับ คุณผู้ชมบางท่านบอกเฮ้ยพี่ผมตั้งใจดูมากเลยนะ มาถึงตรงนี้แล้วของผมมันไม่มีเลขสามอ่ะมันเป็นเลขตัว E ครับพี่มันเป็นเลขตัวอื่นมันเป็นเลขศูนย์ตัว E เลขหนึ่งตัว E เลขสองตัว E เลขสี่ตัว E เลขห้าตัว E เลขหกตัว E เลขเจ็ดตัว E เลขแปดตัว E เลขเก้าตัว E พี่รับซื้อไหมผมก็รับซื้อครับแต่รับซื้อราคาต่ำกว่านี้และก็มีสูงกว่านี้นะครับ ราคาสำหรับใบนี้ผมรับซื้อใบละ หนึ่งแสน บาทจะต้องมีเลขสามกับตัว E นะครับ ดังนั้นใครมีเลขสามกับตัว E เนี่ยขายราคานี้ให้กับผมได้เลยนะฮะส่วนคุณผู้ชมท่านไหนมีแค่ตัว E แต่ไม่มีเลขสามเป็นเลขตัวอื่นแนะนำให้ไปดูคลิปอื่นครับเพราะว่าคลิปอื่นผมแจ้งราคาเลขตัวอื่นกับตัว E ไว้เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นรูปในหลวงรเก้าครับ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นตัวไทยครับ ตัวหนังสือยี่สิบบาทครับมีตัวเลขยี่สิบบาทตรงนี้ด้วยนะ รัฐบาลไทยครับ พญาครุฑเป็นสีน้ำเงินปีกซ้ายเป็นเขียวปีกขวาเป็นส้มครับ ตรงนี้ล่ะคุณผู้ชมตรงนี้สำคัญมากนะ ตรงนี้มีเลขสามกับฉอชิงฮะ ใบนี้ผมรับซื้อใบละ หนึ่งแสน บาทจะต้องมีเลขสามกับฉอชิงนะครับ คุณผู้ชมบางท่านบอกเฮ้ยพี่วันนี้ผมยังไม่มีเลยอ่ะอนาคตมีขายได้ไหม คุณผู้ชมครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ต้องการขายใบนี้กับผมวันนี้ยังไม่มีอนาคตมีขายได้นะขายได้นะ วันนี้ผมรับซื้อใบละ หนึ่งแสน บาทอนาคตก็รับซื้อใบละ หนึ่งแสน บาทครับ ดังนั้นใครอยากขายใบนี้กับผมแต่ว่าวันนี้ยังไม่มีเนี่ยแนะนำกดติดตามไว้ ดีกว่าครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วเฮ้ยพี่ของผมมีแค่ฉอชิงมันไม่ใช่เลขสามอ่ะ มันเป็นเลขศูนย์ชอชิงเลขหนึ่งชอชิงเลขสองชอชิงเลขสี่ชอชิงเลขห้าชอชิงเลขหกชอชิงเลขเจ็ดชอชิงเลขแปดชอชิงเลขเก้าต่อชิงพี่รับซื้อไหมผมก็รับซื้อครับแต่ไม่ได้รับซื้อในราคานี้นะครับ ดังนั้นใครมีเลขสามกับชอชิงเนี่ยขายราคานี้กับผมได้เลยครับใบละ หนึ่งแสน บาทครับส่วนใครมีชอชิงแต่เป็นเลขตัวอื่นเนี่ยแนะนำให้ไปดูคลิปอื่นครับเพราะว่าคลิปอื่นนั้นผมแจ้งราคาเลขตัวอื่นกับชอชิงไว้ในคลิปอื่นแล้วนะครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ใครมีแบงค์ยี่สิบใบนี้ตรงตามทุกจุดนะ ใครมีแบงค์ยี่สิบใบนี้ทั้งหมดกี่ใบบอกให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยครับ ใครมีแบงค์ยี่สิบใบนี้และพร้อมที่จะขายกับผมบ้างบอกให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยครับ ใครมีแบงค์ยี่สิบใบนี้และอยากจะขายให้กับผมนะครับให้บอกผมว่ามีแบงค์ยี่สิบใบนี้ ทั้งหมดกี่ใบครับเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาครับและผมจะเป็นฝ่ายขับรถเดินทางไปรับซื้อถึงที่ครับ ถ้าผมจะเดินทางไปรับซื้อวันไหนผมจะแจ้งให้คุณผู้ชมนั้นทราบล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันครับ ดังนั้นใครที่อยากขายใบนี้กับผมแนะนำกดติดตามไว้ครับเพราะว่าผมจะแจ้งให้ทราบทาง YouTube ทางเดียวเท่านั้นนะครับ